โอเคองุ่นสวย องุ่นกับโถนะทุกคนได้ไป240ไปดอกเดียวล้างหน้าไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไว้อายุถึงค่อยมาเล่นนะไอ้หนู ไอ้เด็กขี้อ่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับโรม่ากันเหมือนเดิมนะครับทุกคน วันนี้ผมมากับเบ็ด30 บาท แต่ว่าไม่ได้รักษาทุกโรคนะครับทุกคน ไป พูดยังไม่ทันจบก็มาแล้ว260โอเคอยู่ ท่านใดนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้แบบผมนะครับอย่าลืมกดที่ใต้คลิปนะครับ ไปสวย โล่มา ไม่อันนึงบันเทิงเลย ไปครับลุยต่อครับทุกคน ผิดที่ผิดทางไปหน่อยอะเราอะ โอเค เอาเบาๆไปก่อน ได้ทุน ท่านใดมีเทคนิคนะครับอย่าลืมเอามาแชร์กันได้นะครับทุกคน มีเทคนิคนะครับมีเกมอยากให้ผมเล่นนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมมาตามอ่านแล้วก็ตอบทุกท่านอย่างแน่นอนครับ มาแบบเบาๆกันแล้วทุกคน ขอหนักๆสักทีดิ เงียบจัดๆเลยครับทุกคน มาอีกตัวนึงนี่คือโอเคเลยนะทุกคนแต่ นี่ก็โอเคอยู่ได้ทุนคืนก็โอเค ไปลุยต่อครับทุกคน โอ้โหเนี่ยทุกคนมาสี่ละ ทำไมมึงไม่ไปอยู่ข้างบนองุ่น โอเคมาคอมโบ2ไหลมาก็ได้มาขอ free spin หน่อย ริบเลย ไปทุกคนลุยต่อครับ มาโอเค มามาอันไหนก็เอามา combo 2มาแล้วครับทุกคน combo 3มาแน่ โอเคสวย270ไป มาทุกคน free spin มาแล้วนะครับ ลุ้นว่าจะได้กี่ครั้ง ไปกี่ครั้งก็เอา ได้มา330แล้วทุกคนแล้วก็ได้ free spin ด้วยนะครับตอนนี้ ไป เตรียมตัวลุย โอ้โหไม่ใกล้เคียงโบนัสก็ใกล้เคียงนะแต่ว่าไม่นะโอเคมา25 บาทลุย ไปครับลุยต่อทุกคน โอเคอย่างงี้แหละมันต้องห้าตัวบ้างมาให้เลย4ตัว4ตัว โอ้โหดูดิทุกคน ถ้าปาด อยู่ตรงกลางแล้ว ได้จัดเลย ได้อยู่480โอเคแจ๋ว ผมว่าผมจะเพิ่มเน็ตนะทุกคน ไป60ไป45มันเหมือนไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มา สวยอยู่ แต่อยากได้โอเคไหลลงมา เสียดาย เสียดายอะทุกคน โอ้โหเนี่ยทุกคนมาสี่แล้ว ก็ได้อยู่ได้อยู่โอเคองุ่นสวย องุ่นกับโถนะทุกคนได้ไป240ไปดอกเดียวล้างหน้าไป20มา free spin อีกไหมสวย free spin มากนะครับทุกคน แจ๋วอยู่ โอเค ไป free spin อีก4ครั้งนะครับทุกคน แจ๋ว80ไป โอเค อย่าลืมนะครับอยาก ท่านใดนะครับอยากจะได้สูตรนะครับ ทำตามกติกาง่ายๆเลยนะครับที่ผมได้เคยพูดไปนะครับทุกคน แค่นี้ก็สามารถรับสูตรจากผมไปได้เลยฟรีๆตอนนี้ดูเกมต่อครับ500แล้ว500แล้วทุกคนโอเคอยู่สวย120ไป660แล้วครับ สวยจัดๆเลยดอกนี้ไปอีก160โอเค แจ๋ว โอเคแล้วทุกคน กำไรแล้วก็1,000 กว่าบาทแล้วโอเคอยู่ แจมไปเบาๆค่อยๆไป นะครับยอดรวมเรา880นะครับทุกคนโอเค880ได้อยู่ แจ๋ว ผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะทุกคนสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องสูตรนะครับอย่าลืมทำตามกติกากันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ